มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ขอแสดงความยินดีกับบุคลากรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และบุคลากรที่สร้างชื่อเสียงด้านกีฬาให้กับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ขอยกย่องและเชิดชูเกียรติ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานกับบุคลากรของมหาวิทยาลัยดังนี้ บุคลากรดีเด่นประเภทวิชาการ รองศาสตราจารย์เอกสิทธิ์อ่อนสะอาด ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา สังกัดคณะเกษตรศาสตร์ บุคลากรดีเด่น กลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับรางวัลอันดับสอง กลุ่มอุตสาหกรรม โครงการประกวดนวัตกรรมข้าวไทย ส่งผลต่อเกษตรกรที่ปลูกข้าวและผลิตข้าวเม่า และพัฒนางานวิจัยด้านโปรตีนพืช ที่ตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติ และอนุสิทธิบัตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์สันสนีศรีจันทร์ พนักงานมหาวิทยาลัย สังกัดคณะวิทยาศาสตร์ บุคลากรดีเด่น กลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ผลงาน การตรวจวัดปริมาณเนื้อยางแห้งในน้ำยางสด โดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับแก๊สไฮโดรเจน โครงการประกวดนวัตกรรมด้านยางพาราระดับอาจารย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นด้านนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ ผลงาน กระถางชีวมวลจากฟางข้าว เพื่อควบคุมการปลดปล่อยธาตุอาหารพืช ในงานการประชุมวิชาการระดับชาติ มอบวิจัย ครั้งที่ สิบหก มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริมาสุวรรณกุจจันตมา ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา สังกัดคณะเภสัชศาสตร์ บุคลากรดีเด่น กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ มีผลงานวิจัยที่ได้รับตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารวิชาการระดับชาติ และนานาชาติต่อเนื่องในระยะเวลา สาม ปีย้อนหลัง รวมทั้งมีเครือข่ายด้านการวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ และได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริทรัพย์ศรีหวงศ์ พนักงานมหาวิทยาลัย สังกัดคณะพยาบาลศาสตร์ บุคลากรดีเด่น กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ ได้รับรางวัล The Best Presentation ในการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ The First Thailand Network for Indian Study Seminar จากสถานทูตอินเดียประจำประเทศไทย และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จากการนำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง ผลของโยคะต่อสุขภาพกายและจิตของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
รองศาสตราจารย์ตรีเนตรสารพงศ์พนักงานมหาวิทยาลัย สังกัดคณะนิติศาสตร์ บุคลากรดีเด่นกลุ่มมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สร้างชื่อเสียงในฐานะบุคลากรผ่านเพจและ TikTok การบรรยายชื่อกฎหมายแรงงาน ซึ่งเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านกฎหมายแรงงานเป็นวงกว้าง โดยมีผู้เข้าชมมากกว่า สิบ ล้านคน รวมถึงการทำงานวิจัย และผลงานถูกนำไปแปล และตีพิมพ์ณมหาวิทยาลัยนานาชาติเซี่ยงไฮ้
บุคลากรดีเด่นประเภทวิชาชีพและเชี่ยวชาญเฉพาะ นางปุชนีอินทนา ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการ สังกัดสำนักวิทยาบริการ บุคลากรดีเด่น ด้านการบริการ มีการจัดหาทรัพยากรการเรียนรู้ประเภทแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ และโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ เพื่อให้บริการและดูแลแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น รวมทั้งการติดตั้งระบบปฏิบัติการและแอปพลิเคชันต่างๆ ให้อัปเดตอยู่เสมอ นางสาวนาวินีสุตันตั้งใจ พนักงานมหาวิทยาลัย ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน ชำนาญการสังกัดสำนักงานอธิการบดี บุคลากรดีเด่น ด้านการบริการ ได้รับรางวัลการประกวด Thailand Research Expo สองพันยี่สิบสี่ Award ในงาน มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัล Bronze Award เป็นถ้วยรางวัลจากปลัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม พร้อมเงินรางวัล นายรักเกียรติแสนประเสริฐ ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา ตำแหน่งนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ สังกัดคณะเกษตรศาสตร์ บุคลากรดีเด่น ด้านนวัตกรรมหรือการพัฒนางาน ได้รับรางวัลด้านนวัตกรรมหรือการพัฒนางาน วัสดุปลูก ห้าสามหนึ่งหนึ่ง plus เป็นการพัฒนาต่อยอดวัสดุปลูก มอบหกหนึ่ง หรือ ห้าสามหนึ่งหนึ่ง เป็นวัสดุปลูกที่นำเอาวัสดุเหลือทิ้งจากธรรมชาติ มาเป็นวัสดุปลูก ใช้ในงานวิจัย การวิจัยปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์ ในโรงเรือนที่มีคุณภาพสูงสำหรับตลาดพรีเมียม ในจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวคณิษฐาจูมลี พนักงานมหาวิทยาลัย ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ สังกัดสำนักงานวิทยาบริการ บุคลากรดีเด่น ด้านนวัตกรรมหรือการพัฒนางาน ได้รับรางวัลนำเสนอผลงานระดับดี กลุ่มบริหารจัดการองค์กรประเภทโปสเตอร์ ในการประชุมวิชาการระดับนานาชาติพูลิเน็ตครั้งที่ สิบสี่ บุคลากรดีเด่นประเภทลูกจ้างประจำ นายไพโรจน์แสนโสม ตำแหน่งพนักงานเกษตรระดับ สาม สังกัดคณะเกษตรศาสตร์ บุคลากรดีเด่น ด้านการบริการ การบริการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่จะจัดทำงานวิจัย เพื่ออำนวยความสะดวกและทำงานได้ทันตามเวลาที่โครงการวิจัยกำหนด โครงการวิจัยปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์ ในโรงเรือนที่มีคุณภาพสูงสำหรับตลาดพรีเมียม ในจังหวัดอุบลราชธานี ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสองท่านดังนี้ รองศาสตราจารย์เอกสิทธิ์อ่อนสะอาด สังกัดคณะเกษตรศาสตร์ นายรักเกียรติแสนประเสริฐ ตำแหน่งนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ สังกัดคณะเกษตรศาสตร์ ในฐานะที่เป็นข้าราชการที่ประพฤติปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างให้บุคคลอื่นได้ประพฤติปฏิบัติตาม ทั้งในด้านการปฏิบัติตนด้วยจรรยาบรรณข้าราชการ ปรากฏชัดเจนเป็นที่ยอมรับ และมีผลงานโดดเด่น เป็นประโยชน์ยิ่งกับภารกิจราชการที่ได้รับมอบหมาย มหาวิทยาลัยจึงประกาศให้เป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือก เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับเข็มเชิดชูเกียรติ ครุฑทองคำ และเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติจากกระทรวงศึกษาธิการ